สวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Office ของคนว่างงานกับเกม Identity V อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ เนื่องในวันเกิดของฉัน Happy birthday to me Happy birthday to me Happy birthday Happy birthday Happy birthday to me <laughs> เนื่องในวันเกิดของเรานะคะ เราจะมาลงแรงอีกเช่นเคยอุ้ยมีการวาร์ปด้วย วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่เราโปรดปรานที่สุดนะ ตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ย ชอบตัวนี้ที่สุดเลยทำเดม นักบวชหญิง สมลาสมลานะคะ ได้ skin ที่ชอบมาแถมยังได้เครื่องประดับมาแล้วด้วย เราจะเอานางไปเว้นใน rank กันค่ะ Here we go again นะคะ กับแมตช์เลื่อนขั้นนะ ช้างสองขึ้นช้างหนึ่ง จะเป็นเช่นไร เดี๋ยวนะ แพทริเซียพักก่อนลูก แม่ก็ชอบหนูเหมือนกัน อุ้ยตายได้ห้องไวมาก นี่มัน นี่มัน ฟ้าเป็นใจ โอ้มีนักบวชหญิงอยู่แล้ว โอ้โห แล้วแมตช์บทสีชาติ พักก่อน <laughs> แมตช์บทสีชาติกับนักบวชหญิงนี่พักก่อนชิบหายแล้ว เล่นอะไรดีวะ เขาจะเปลี่ยนไหมเนี่ย เจนนี่ เออ เจนนี่เปลี่ยนให้เราแล้วดีมาก เราบอกว่าจะเล่นนักบวชหญิง เราก็จะเล่นนักบวชหญิงอืมสามเก้าพาวสำหรับ skin สมลาสมลานะคะ บอกเลยว่าเป็น skin ที่เล็งตั้งแต่เปิดเกมนี้มาเลย เปิดเกมนี้มาแล้วเล่นตัวละครนี้แบบเฮ้ย skin นี้มันสวย สวยงามตามท้องเรื่องมากๆ อยากได้อยากโดน แต่ว่าเราก็หลอกตัวเองมาเนิ่นนานนะ เพราะว่าคือเราก็ลังเลเพราะว่า skin ทองก็สวยเหมือนกัน ใช่ skin ทองก็จี เราก็เลยแบบเฮ้ย skin ทองมันหมื่นสองแปดร้อยแปดสิบแปดเกลือม่วงนะ skin ทองอ่าผู้นำทางอะค่ะสีเขียวๆคือถามว่า skin ทองนั้นน่ะสวยไหมก็สวยนะ แต่เราไม่ใช่ taste เท่าไหร่เราก็ไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ยอืม แต่ด้วยความที่เราอยากได้ skin ทองแบบมันจะได้ดูหรูหราหมาเห่านะ เราก็เลยหลอกตัวเองมาเนิ่นนานนะ มีตังมีเกลือม่วงพอก็ไม่ยอม ไม่ยอมซื้อสมาลาสักทีนะ จนในที่สุดเราก็ได้เครื่องประดับนะ ได้เครื่องประดับระดับ ระดับ เอส นะ สีทองของอุยตายแล้วอูฉางไวมาก เจอนักช่างเครื่องกลไวมาก ในสุดเราก็ได้เครื่องประดับสมลาสมลา เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เครื่องเครื่องประดับสมลาสิ เครื่องประดับระดับ เอส นะคะ คริสตัลไนท์แมร์เราก็เลย เลิกหลอกตัวเองนะว่าเราไม่ชอบสมลา ถึงมันจะเป็น skin สีม่วงที่ขายในร้านค้า แล้วก็มี เอ่อ คนที่ใส่ skin นี้เป็นแสนคน แต่ว่าเราก็ชอบนะ เราก็เลยซื้อมันในที่สุดนะสำหรับ skin สมลา ต้องบอกทุกคนก่อนว่าห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้ โอเค ช่างเครื่องกลโดนไปแล้วหนึ่งแผล มันเป็นชะตากรรมอะ พอมี โอเค หุ่นน่าจะหมดแล้วนะ คือมันเป็นชะตากรรมจริงๆสำหรับตัวละครที่ เล่นตัวปั่นนะนะ ฮันจะต้อง หมายตาไว้ก่อนเลยว่า อ่า มันมีลูก้า มันมีช่างเครื่องกล ฉันจะต้องจัดนางพวกนี้ก่อน แปดสิบเจ็ด แต่คือโชคดีกว่า โชคดีสองชั้นนะที่ ช่างเครื่องกลเขาปล่อยหุ่นแล้ว ตัวอู่ฉางเนี่ยเจอหุ่นก่อนนะ ช่างเครื่องกลเธอสุดยอดเลย ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้นะเพื่อน อย่าได้แหกมาเชียว ถึงฉันจะเล่นนักบวชหญิงแต่ฉันไม่ได้เอาไทยมาแล้วนะยารอบเนี้ย โอเคอยู่ฝั่งนู้น ตั้งใจถอดรหัส ระหว่างแม่มดสาวกับนักกายกรรมใครควรจะไปช่วย ควรจะเป็นฉันหรือเปล่า แต่ฉันไปช่วยเองก็ได้ เพราะฉันปั่นช้านางจะนางจะชาร์จ แต่นางไม่มา สวัสดีค่ะ อยากค่ะ อืม ฉันโดนตีไปแล้วหนึ่งที ฉัน ฉันช่วยแล้วฉันก็จอราลีนะยะ เอือ เฮ้ย แต่แม่มดสาวห้าสิบสาม หกสิบห้าเปอร์แล้วไป เธอไปช่วยต่อนะ เดี๋ยวฉันปั่นเอง เจ็ดสิบแปดเปอร์ ช่างเครื่องกลต้องรอด เขาจะชาร์จมาอีกไหม นักกายกรรม หกสิบเก้า อยู่ทางนู้น ไปช่วยสิยะ ฉันจะตายแล้วเนี่ย แล้วเขาเดินมาหาแล้วเนี่ย จะลอยแพช่างเครื่องกลเหรอ เขาอุตส่าห์จุกให้นะ แล้ววิ่งไปตอนนั้นจะทันไหม ฉันว่าอู่ฉางชาร์จไปอ่ะ เธอตายกลางทางนะ ต้องไปช่วยอีก ตาย ต้องจุดให้มันหมดสาว โอ้ เนี่ย คือเราก็วิ่งมา วิ่งมา วิ่งมา cover แล้วอะ ไม่ใช่ว่าเครื่องตัวเองทิ้งแล้วไม่มีใครมา มาคอยปั่นให้อะ เราก็มาคอยปั่นให้แล้วแทนที่จะรีบวิ่งไป ตอนนี้คือรอ รอแม่มดสาว โอเค แม่มดสาวร่วงแล้วเราก็จุดนะ นางร่วงตรงแถวใกล้ๆสุสาน ตัวช่างเครื่องกล เออ ไม่ใช่ช่างเครื่องกลสิ นักมายา นักกายกรรมก็รอนะ รอ สงสัยจะไม่ได้ไปช่วยแล้วแหละ เพราะว่าขอแค่เสมอนะ ตอนนี้ฮันตาแดงเสี่ยงมากๆ ฐานรับจ้างก็ไม่มี ไทยก็ไม่มีนะ แต่ละคนเนี่ย โอเค นักกายกรรมได้จอระลีแล้ว ขอยืนสมน้ำหน้าแม่มดสาวนิดหน่อย ขอยืนสมน้ำหน้า โอ้ เขาชาร์จ เขาไม่ได้ชาร์จ เขาเหาะมานะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย หมุนสมน้ำหน้านาง แต่ก็ไม่เร้าหรือนานนะ เพราะว่าเผื่อเกมพลิกและชิบหายเลย แม้ยังอุตส่าห์ได้หกพันสองนะยะหล่อน เขาช้างหนึ่งแล้วอะเออ ช้างหนึ่งกันทั้งสามคนเลย ช่างเครื่องกลน่าสงสารมากเลยอะแทนที่จะได้เล่นอีกรอบนะ เฟสสองแทนที่จะได้ออกมาวิ่งแล้วก็นักกายกรรมก็ปั่นอยู่นะ มันจุดทันอยู่แล้วอะถ้าเกิดว่ารีบไปช่วยอะประเด็นของประเด็นคือเราอะเจ็บแล้วรอบนึงไงเราเลยไม่ได้ไปบล็อกให้ เพราะว่ากลัวจะไปเป็นภาระเพื่อนต้องมานั่งช่วยเราอีกอะคนที่จะไปปั่นเครื่องให้แม่มดสาวเพื่อที่จะให้นางมาช่วยช่างเครื่องกลอีกก็ไม่มีนะ ถ้าเกิดว่าเราล้มอะเราก็เลยรีบกลับไปเพราะว่าระยะห่างระหว่างโบสถ์ใหญ่กับไอ้ตรงที่ช่างเครื่องกลนั่งก็ไม่ได้ไกลนะ แม่มดสาวถ้าวิ่งไปก็ทัน เออ แต่นางก็ไม่ไปไงก็ไม่เข้าใจนางนะ ไม่เข้าใจเลย ช่างเครื่องกลเจ็ดสิบสามวินะ ชีวิตเกิดมาเพื่อจู๊กปั่นก็ไม่ได้ปั่นเลยสักเปอร์เซ็นต์เดียว สรุปว่าคือไม่ได้ปั่นเลยนะ ไอหุ่นที่โดนตีรอบแรกก็คือสงสัยกำลังจะวิ่งไปปั่น แต่ว่าโดนเจอก่อนนะ อืม ก็เสมอไปนะ โอ้ สมลาสมลา จะว่านำโชคดีไหม <laughs> อย่างน้อยก็ได้เลื่อนขั้นนะ แต่ว่าก็หงุดหงิดจิตหงุดเงี้ยว เออ น่ะ ช้างหนึ่งแล้ว บอกเลยว่า งงกับตรรกะของแม่มดสาว แต่ว่าถ้าได้ แต่ว่าได้เลื่อนขั้นก็พูดอะไรมากไม่ได้ แต่ก็พูดมากอยู่นะ จะว่าไปแล้วมันมีท่าเต้นนักบวชหญิงแล้วนี่นา เราก็เต้นโชว์ อืม ยั่ว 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 อือหือ ท่าเต้นอย่างยาว แถมท่าจบมีการหันหลังแอนแอนด้วย เป็นอะไรที่ เป็นท่าเต้นที่เหมาะกับ เหมาะกับชุดสมลามาก มันยั่วยวนนะ เอ่อ เนื่องในโอกาสวันเกิดเรานะ เราจะแถมอีกตาหนึ่ง <laughs> เอ่อเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เราจะ เราจะล่วงไหม เฮ้ยไหนๆก็แถมแล้วเรา อะไรเนี่ย มีจุดแดงอะไรเยอะแยะ โอเค ไหนๆแล้วเราก็เล่น ตัวละครโปรดของเราฝั่ง hunter บ้าง เออ เราจะลำเอียงเล่นแต่นักบวชหญิงไม่ได้ กดผิดนี่คือเป็นเรื่องประจำวันของชีวิตเรานะ สำหรับตัวละครโปรดฝั่งฮันของเราทุกคนก็คง คงเดาได้ไม่ยากนะคะแถมแดมนั่นก็คือ กีชานั่นเองค่ะ ปิงลูก อืม สวยงามตามท้องเรื่องมากเลยค่ะ แถมมีท่าหนักใจแล้วด้วย ฉันจะไป ฉันจะไปยืนกอดอกใส่หัวหนักใจหน้า หน้าเก้าอี้ หน้าเก้าอี้ที่มีผู้รอดชีวิตนั่งอยู่ ฉันจะ เยาะเย้ยสมน้ำหน้าพวกนาง ปรากฏว่าเข้าไปแล้วโดนเซอร์บูลลี่ <laughs> เขาเก่งเกินไล่เขาไม่ได้ <laughs> map โรงงานผลิตอาวุธเสียด้วย อืม เป็น map ที่แคบนะ เหมาะแก่การไล่ล่าสำหรับกีชา แต่ว่ามันมีสิ่งกีดขวางเยอะมากนะ ทั้งกำแพงทั้งใดๆ ทำให้การส่องเซอร์ของเราเนี่ยอาจจะ ถูกลดประสิทธิภาพลงนะ ก็ไม่รู้ว่าเขาพิมพ์อะไรนะ ก็จะมีแพทริเซียสองนะคะ skin ทองหนึ่ง skin เสื้อผ้าเก่าหนึ่งโหความแตกต่างนี้ แล้วก็ อ่า คุณหมอนะ กับนอตัน ขอดู perk ก็จะประมาณนี้นะคะ เราไม่ได้เอาตัวทองไป ฉันเอาดวงตาไปเพราะว่ากำพงกำแพงมันเยอะเหลือเกินนะ เดี๋ยวเซอร์จะหลุดนะทุกคน เราต้องเสียสละ perk ปิดหน้าต่าง เสียสละ perk marking ไป เพราะว่าตัวปั่นมันไม่มีนะ ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปเล็งตัวปั่นมาก เพราะว่ามันไม่มี <laughs> เราก็ล่าได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเขาปั่นพอๆกันทั้งสามทั้งสี่ตัวเลย ประเด็นของประเด็นคือมีแพทริเซียสองและตัวทองเราก็ไม่ได้เอามานะ ก็มาดูกันว่าฉันจะโดนเซอร์บูลลี่จริงหรือเปล่า ตีป่วนหันปะเนี่ย มาป่วนหันใน rank กันปะเนี่ย ชิบหายแล้ว ไม่นะ ประเด็นของประเด็นก็คือ นั่นแหละค่ะ มันมีแต่ตัวแบบ stun อย่างเงี้ย นอตันก็ stun stun เก่ง ที่ไม่มีพิษมีภัยหรือเปล่าก็คือคุณหมอนะ อ้าวนอตันหวัดดี อืม หนึ่งดอก ยืนหันหลังให้เราอย่างเท่เลย ฉันไม่ปักหรอกขี้เกียจปัก รีบๆล่าต่อไปไหนแล้ว วิ่งไวอะไร วิ่งไวอะไรนัก ทำไมรอยเท้ามันมาตรงนี้ เธอวนกลับมาเหรอ ตาย เออ โอ้ moonwalk อืม หนึ่งดอก มา ถือว่าเริ่มได้ดี โอ้ห้องวีอยู่ตรงนี้ด้วย ไม่มีนักบวชหญิงด้วยปะ Let's go เป็นเซอร์ละเกียรติห้องวี พอเป็นฮันเห็นห้องวีตาลุกวาวเลยค่ะบอกเลย ความย้อนแย้งนี้ อ่า นั่งตรงนี้นะลูก นั่งลึกๆจะได้ช่วยยากๆ แล้วนักสำรวจแร่คือเป็นอีกตัวละครที่เป็นตัวละครฆ่าตัวตายนะ ถ้าคือไม่ได้จะอยากจะว่าเขาแต่หมายถึงว่าพูดให้ พูดให้เพื่อนๆได้ มี เอ่อมีประสบกงประสบการณ์นะ ถ้าเกิดว่าเล่นนักสำรวจแร่เนี่ยบอกเลยว่า อ้าวคุณหมอ จะมาช่วยปะ เสร็จไปแล้วหนึ่ง เขาไม่มาช่วยอ่ะ เขาวิ่งผ่าน เหมือนวิ่งผ่านกล้องเฉยๆ ตอนนี้เลยเฟสแล้วสำหรับนักสำรวจแร่ คือเครื่องมันก็ไม่ได้ไปไว โอ้ เขาจะมาช่วย อืม มีไทยไหมอยากรู้แค่นี้ ไม่มี โอ้ อันนั้นคือเล็งรีบเล็งเกินนะนักสำรวจแร่ก็คือไปโดน โอ้ อันนี้คือโชคเข้าข้างเราสุดๆนะ คือเขายังไม่ทันออกจากหน้าต่างเลย เลยได้ช็อกสุดขีดไปแบบงงๆนะ ทั้งๆที่ ความจริงแล้วเนี่ย ถ้าเขา ตูดเขาพ้นขอบหน้าต่างแล้วสปรินท์ทันเมื่อกี้เราน่าจะวืดนะ สองเครื่องนะ แม่มดสาวสองคนปั่นเราตายเลย เดี๋ยวเราลงไปเก็บ คุณหมอนะ ได้นั่งห้องวีอีกหนึ่งคนอีก อ้าว จะฮิวไปทำไม ฮิวไปก็ไร้ประโยชน์ไป ไปนั่ง เก้าอี้ตัวในเลยทีนี้ เธอเลือกเก้าอี้แล้วสินะ เธอนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย นั่งจูมุ นั่งแหมะเลยทีเดียว น่ารัก คือตอนนี้เดี๋ยวนะ จะว่าเกมนำไหมมันก็ ปักไว้ก่อนอะ อีกสองคนนี้คือจะไม่มาช่วยเพื่อนจริงจังใช่ไหม อ่า โอเค เขาคงไม่มาช่วยง่ายๆ เพราะเหลืออีกสองเครื่องนะ เดี๋ยวเราไปไปไล่ที่ก่อน เพราะว่าห้องวียังไงเราก็ได้เปรียบว่าไง หืม ไม่ช่วยเพื่อนเลยเหรอเราอะหืม น่าจะไม่ไปช่วยแล้วนะ ไออีกคนนึงที่เพิ่งปั่นเสร็จอาจจะไปช่วยแต่ไม่รู้ว่าทันไหมนะ ก็ให้คุกกี้ทำนายกัน สาบฉันเหรอ เธอสาบฉันเหรอ อืม ทันเป้า วิ่งผ่านเลนไปเห็นนะ เห็นนะ แต่ไม่น่าทันสงสัยไปซ้ำอีกเครื่องนึง ว่าไง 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 ตุยไปแล้วสอง ตอนนี้คือเกมนัมเบอร์ แต่เรา ไม่แน่ใจว่าเครื่องนั้นมันกี่เปอร์แล้วอะเพราะนักสำรวจแรกก็ไปแตะๆไว้นะ แถมไอ้นี่มา มา มา มาซ้ำนี่ก็คง อืม จริงๆเปลี่ยนเป็น teleport ตอนนี้ทันไหมวะ จริงๆไม่ควร โอ้โห สาบฉันคนละคนเลยเหรอ สาบ สาบคนละบ้งเลยเหรอ โอ้โห กันซีนเวอร์ จริงๆควรจะเปลี่ยนเป็นตัวทองเนี่ย แต่มันเหลือตัวเดียวอะ เอ้ย มันเหลือตัวเดียวอะไรล่ะ มันเหลือเครื่องเดียวอะ ไม่แน่ว่าจะ teleport แล้วเขาจะแยกกันไปคนละฝั่งหรือเปล่า เดี๋ยวเรา เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเป็น teleport นะ เมื่อกี้ถ้าเททันก็อยากจะเทไปดักที่เก้าอี้อ่ะ ชีวิตเราจะได้ง่ายขึ้นนะ มาช่วยเพื่อนละหลำอืม ไปไหนเนี้ยอืม ล้มกันคนละที คนที่ล้มมี stack เอ้ย คนที่ล้มมี stack ตอนนี้มี stack คนละหนึ่ง และแถมลุกช้ากันทั้งคู่เลย ไป คนละเก้าอี้ โครงการเก้าอี้คนละตัว จะยังคงดำเนินต่อไปในเกมนี้ อ้าว เขายอมแพ้ โอ้ ก็ไม่ผิดจากที่คาดเท่าไหร่นะ เย้ โอ้โห อีกคะแนนเดียวก็จะได้ดาวแล้วก็ให้เราได้ป้า จี เอ็ม ฮะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเก้าอี้ ถ้าเกิดว่าเซอร์เนี่ย ไม่กดยอมแพ้ก่อนแล้วเราจับไปนั่งเก้าอี้ทีละตัวทีละคนทีละคนอย่างเงี้ย เราจะได้คะแนนเพิ่มนะ ไอ้หนึ่ง หนึ่ง point เนี่ยที่ขาดไปเราอาจจะได้ก็ได้ อันนี้คือเป็นการ เป็นการ เอ่อ เป็นการกันซีนนะของเซอร์ เพราะว่า เอ่อ กำจัด กำจัดเซอร์ด้วยเก้าอี้จรวดชนะอย่างง่ายดายเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยคือมันจะเป็น มันจะเป็นคะแนนที่ได้นะ ถ้าเกิดว่าถ้าเราได้จับเซอร์นั่งเก้าอี้นะ เราก็ใช้เวลาไม่นาน เขาก็กดยอมแพ้กันซีนเรา <laughs> ก็ได้ช็อกสุดขีดไปหนึ่งครั้งนะ กับนักสำรวจแร่ แล้วก็เหลือเครื่องเข้ารหัสหนึ่งเครื่อง เราก็เปลี่ยนเป็น teleport เป็นการ teleport ที่ใกล้ที่สุดนะ ใกล้มาก แถมโชคดีที่แถวนี้มันไม่มีเครื่องเข้ารหัส เราก็เลยไม่เทผิดนะ ถ้าเทผิดนี่คือ what the fuck moment มาก ชีวิตจิบหายจากที่จะชนะอยู่แล้วแม่งซวยแน่ <laughs> แล้วก็แต่ละคนก็ไม่มีใครถึงหกสิบวินะ เพราะว่าเขานั่งครั้งเดียวแล้วเขาก็ไปเลยนะ มีแม่มดสาวที่ใส่ skin ทองคนเดียวที่เขามีไทเทนเนอร์ แล้วก็มาช่วยเพื่อนทัน phase นะ ที่เป็นแม่มดสาวเสื้อผ้าเก่า อันนี้คือเป็นสายสัมสายสัมพันธ์ของแม่มดสาวอย่างนั้นเหรอ ทำให้ เป็นสายสัมพันธ์ของ ศิษย์ศิษย์สำนักวูดูที่เรียนศาสตร์มนต์ดำเหมือนกันใช่ไหม อีกสองคนที่นั่งห้องวีคือเขาปล่อยลอยแพเลย แบบทีท่าที่จะวิ่งไปช่วยก็ไม่มีแต่คือต้องเข้าใจนะว่าห้องวีนะแล้วก็ มันก็เสี่ยงนะ แต่ว่าพูดถึงอะถ้าเกิดว่าแพทริเซียคนที่ใส่ skin ทองนะ คือเราแยกคนจาก skin ตอนนี้เพราะว่าจำชื่อไม่ได้ ถ้าเกิดว่าคนนั้นน่ะเขาไปช่วยนอร์ตันตั้งแต่แรกอะเพราะว่าเขามีไทเทเนอร์นะ ต่อให้โดนตีทั้งคู่เนี่ย มันก็จะเขาก็ ไอ้เพื่อนก็จะสามารถวิ่งวิ่งต่อถึงแม้จะโดนตีแล้วเนาะไทเทเนอร์มันทำให้วิ่งต่อได้เนาะวิ่งออกมาจากห้องวีแล้วเอ่อตัวแพทเองกับตัวนอร์ตันเองถึงอาจจะล้มทั้งคู่ แต่ถ้าออกมาห้องออกมาจากห้องวีเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะง่ายขึ้นนะ จริง ก็เลยนั่นแหละค่ะ ทุกคน ก็เป็นเรื่องเศร้าของเขาแต่ก็เป็นเรื่องดีของเรานะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโปรไฟล์ เออ ช้างหนึ่ง จระเข้ขั้นที่หนึ่ง สุดยอดไปเลย ก็วันเวลาแห่งการเก็บดาวยังคง ต้องดำเนินต่อไปนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษเนาะสงสัย จี เอ็ม เขา <laughs> จี เอ็ม เขาเห็นใจเขาเราก็เลยชนะรัวๆเลยนะ อย่างง่ายดาย เพราะจริงๆแล้วเกอิชาเนี่ยเอาไปลงแรงเนี่ยเล่นยากมากนะทุกคน แต่ละคนนี่คือมองหน้าเก่งจ้า มองคนสวย มองคนสวยเก่ง <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนแบบรู้สึกผูกพันกับเราสักนิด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 นะสักนิดนะ เออ ก็แบบ พิมพ์ Happy Birthday ให้กับเราในคอมเมนต์ก็จะดีมากเลยนะ อืมนะ <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ แล้วก็แบบในคลิปอื่นๆก็ไปคอมเมนต์ทวง คอมเมนต์หากัน ถึงแม้ว่าจะเป็นคอมเมนต์เฉยๆที่แบบ ใส่แค่สติก สติกเกอร์อีโมจิเนี่ยเราก็ดีใจเนาะ เพราะว่ารู้ว่าเออทุกคนยังมีส่วนร่วมยังอยู่กับเรา ก็หวังว่าจะอยู่อย่างนี้กันไปนานๆนะคะ วันเกิดของเราปีหน้าก็อยู่ฉลองด้วยกันเนาะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฉันไปฉันจะไปฉลองในชีวิตจริงแล้ว